สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft นะครับแล้ววันนี้ครับผมได้จะมาสร้างถังขยะกันนะครับผมแต่มันมีคลิปหนึ่งครับที่ก็คือตี Ender Dragon แล้วนะครับ แต่กับคือคลิปมันค้างครับผมก็เลยไม่ได้ลงครับเดี๋ยวนี้จะมาสร้างถังขยะโดยระบบ redstone ครับจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ Let's go โอเคครับผมอย่างแรกขออนุญาตเก็บก่อนในเท่าไหร่นะครับ เพราะ
เกโซนิก
มันเนี่ยครับเป็นมันคือผมไม่ได้เก็บมาแล้วนะครับ คอนกรีตสีเขียว ขออนุญาตดูสูตรสีเขียวนะครับ สีเขียวอ่อนนะฮะ สีเขียวอ่อนใช้สีแคคตัสกับสีขาวครับผม สีขาวทำมาจาก bone meal เปล่า ลองดูครับขออนุญาตเก็บหินอะไรก็ได้ครับเพราะผมไม่ได้เก็บเลยนะฮะ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยนะครับในสมุด enchant ครับเก็บแคคตัสนะครับ ซึ่งในบ้านผมมีแคคตัสหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดู ไม่มีครับ เราจะ มาสัก มีแคคตัสอยู่ที่บ้านไหม จะมีแหละอันนี้มีอยู่ ทำไมเหลือแค่นี้ ถ้าโดนผมได้ถ้าโดนคนตัดไป อ๋อมัน ping ครับมัน ping ก็เนี่ย เอาสักอันหนึ่งครับผมแล้วสีขาวก็ใช้ bone meal นะ ก็ถึงตรงนี้ก็คือการรอครับ คอนกรีตใช้ยังไงหรอคอนกรีตขออนุญาตไปดูนะครับ ถ้าจำไม่ผิดต้องใส่ โอ้เยอะมากโอ้ คอนกรีตใช้ทรายกับ gravel ครับ เราใช้แค่หนึ่งอย่างก็ใช้ไปขุดทราย4บอกครับ gravel ทรายนี่มีอยู่นะฮะ gravel ก็มีครับ พอดีเลย โอเคครับผม แล้วก็เอาแคคตัสในเตาเผามาใส่ โอเคครับไปที่ตัวครับ ผสมกัน แล้วก็หาคอนกรีตสีเขียวปึ๊บ เราจะวางเลย เฮ้ย ไม่ค่อยจริงครับไม่เข้าใจ แล้วก็ขุดไปเลยนะ อ๋อโอเคครับผมได้คอนกรีตมา7นะครับ มันอันนี้ครับผมเป็น redstone repeater ถ้าอ่านถูกนะจะใช้ redstone torch แล้วก็ stone นะฮะ ไปเช็คได้ว่า redstone torch นี่น่าจะครับ ยังไงอยู่ อ้าวมันไม่ได้ใช้ torch หรออ๋อ ครับมาเพื่อครับ ได้ redstone พอแล้วครับเหลือแค่ stone บ้านเรามี stone แค่นี้เหรอ ไม่รู้เผื่อมันเคาะครับครบ4อันอะ ได้แค่3ครับขาด2ขาดบล็อกเดียว ครับผมขาดบล็อกเดียวแล้วเอาหินไป เพราะบ้านผมไม่มีหินแล้วอะ เอาแล้วครับมีของโอ้ยของเยอะมากในกล่อง เอามาต้องนั่งเคลียร์ของนะครับ พูดสัก โอเคครับเราจะทำการเตรียมพื้นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นยังไง hopper ใช่ผมลืมครับ hopper นะครับต้องใช้ส่วนประกอบของ hopper นะครับ hopper โอเคได้ hopper ไปแล้วครับ เราต้อง craft กล่องอีกอันนะครับก็คือกล่องใส่ของ อันหนึ่ง โอเคแล้วเราต้องใช้ ไอ้ เครื่องนี้ มันใช้ cobblestone กับ redstone อันนี้ก็ได้นะสู่ cobblestone นะอีกแล้ว เนี่ย ตายแล้ว ขออนุญาตครับพี่น้องนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นการทำสิ่งที่เรียกว่า ก่อสร้างแล้วนะแต่ระบบนี้น่าจะเป็นระบบที่ง่ายๆอาจจะมีหลายๆคนอาจจะรู้กันแล้ว หรือเปล่าแต่บางคนไม่รู้นะครับก็น่าจะทำไปนะ ซึ่งมันจะเป็นกล่องที่ว่าผมจะขยับว่าผมมันเยอะมากครับก่อนเลยต้องทำนะ โอเคอย่างแรกนะครับเราต้องหาจุดที่จะทำว่าผมจะเป็นตรงนี้ ทุบผิดนะอ๋ออย่างนี้ใช่ไหม วางผิดอีก อย่างนี้ครับผมแล้วก็วาง กล่อง อันหนึ่งนะ ขุดเพิ่ม ครับผมแล้วก็ต้องใช้ hopper ต่อลงมาครับผม เฮ้ย hopper ต่อลงมาครับ ก็ใช้ไอ้เรื่องนี้ มาเครื่องนี้แล้วมันต้องทำระบบ redstone ซึ่งระบบตัวนี้ก็จะเป็นบ่อลาวานะ เดี๋ยวขุดก่อนนะ ผมน่าจะทำเกินมานะ ขุดผิด เป็นบ่อลาวาใช่ไหมตอนเนี้ยมันก็จะเป็นระบบ redstone ที่ต้องขุดเพิ่มนะ แล้วก็ใช้เป็น นี่นะ จากนั้นจะเป็นระบบ นี่ครับก็ที่ผมน่าจะได้แค่นี้แหละ จะเร็วไปนะครับเราทำให้มันช้าหน่อยทำให้มันช้าๆกันนะ มันจะช้านะ ที่ใส่ของมันก็จะทิ้งนะ เรียบร้อยฮะ ที่เหลือแค่วางลาวานะฮะเราก็จะวางลาวามันก็เลื่อนดี อันนี้เป็นการเผานะ นี่ครับ เราก็ค่าเข้าประมาณนี้นะครับเหลือก็แค่เอาบล็อกมาอุดนะ ถ้าสมมติเราใส่บล็อกอะไรเข้าไปนะครับมันก็จะทิ้งให้ไม่เชื่อก็จะประมาณนี้ลองเชื่อดูครับ ปึ๊บ มันจะลงมาชั้นนี้ ไม่ครับผมลืมบอก ผมต้องวางกล่องต่ำกว่านี้นะ ต้องทำการทุบฟิล ผมก็จะพยายามให้มันเหมือนนะ <laughs> ภาพสูงไม่ได้เชื่อคือการเก็บงานนะครับผม โอเคเสร็จแล้วอุ้ย ไทเดน เฮ้ยไทเดนมาแล้วทุกคน อาจจะตีศูนย์มาคลิปนี้จะตีศูนย์ เราจะมาทดสอบระบบกันนะครับว่ามันจะ เป็นยังไงครับเข้าไปครับผมก็จะลงไปเลยนะแบบเราจะใส่เข้าไปเลยเข้าไปก็ คือลงไปเลยนะครับผม มันก็จะลงไปนะฮะ เราอยากจะทำทางเดินนะ ทำทางเดินนะครับผมก็ ไปนอนก่อนดีกว่าเซฟก่อน วางดินนะฮะ คลิปนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้กับถังขยะ สุดเฟี้ยวฟ้าวของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบขยะอย่างนี้อยากให้มาตกแต่งเพิ่มอะไรก็ขออย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ จากคลิปสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบลาเพียงแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ กดไลค์ด้วย